สู้ๆครับ
แต่ครับ ครับ
กินนกใช้คูณอะไรวะ
ไปปะวะ
คูณ6ไม่มีชีแพดเลยนะตามจริง
ก็คือจะบอกว่าแม่นนั่นแหละ
ฟุกลูกฟุกเยอะ
<laughs>
ตัวละเม็ดอะตัวละเม็ดอะ
รถฝั่งนู้นมี
ลาเบนเราได้นะลาเบนเราได้นะ
ซานมีอะแหละตรงเรามีแค่ซานเลย แต่มาติน
มี buggy ตรงนี้คันนึงตรงรถลอยมี buggy
เก็บกระบะเอง
ยืดไปฟาร์มเดี๋ยว ถ้าวง
ไปเอาซ้ายได้ป่าวะนก
เดี๋ยวดูวงก่อนดูวงก่อนก็ได้นะ
รถลงรถร้อยอะไปเอาได้หมดเลยเดี๋ยว
ถ้าวงบีบมาเราไปฟาร์มในวงได้ถ้ามันอยู่ไกล
โซนข้างหลังเมื่อกี้บ้านคนรวยมีปะ
วงล่างไป
เอาเลย
วงขวา วงขวาจริงวะ
เฮ้ย
ไปขวาได้เลย
เดี๋ยวพี่ไปฟาร์มโกดังรอ ไม่เราเข้าลายลาเบนได้เลย
เข้าลาเบนได้เลยอ่ะเดี๋ยวไปฟังลาเบนเลยดีกว่า
buggy เหลือคันหนึ่งนะตรงเนี้ย เอาไปเปลี่ยนรถจิ๊บได้นะเว้ย
SLR ข้างบนอ่ะ โห
โอเคเราขึ้นไปเอา
นึกว่าเฮียหลุด
เพจต้องเปลี่ยนไมค์เหรอหรือว่าไมค์เดิม
เปลี่ยนใหม่เพื่อกูมา
ว่าอยู่เสียงแปลก
ไม่มีสโคปไกลตอนนี้
ไปหน่อยก็ดีนะครับ
ครับ ไม่มีสโคปไกลเอ้ยได้คูณสามอะ
ฝากหาท้าย M4 หน่อย
ไม่มี first ว่ะ
พี่โนมีรถปะน่ะ
มีรถอยู่
คนสี่ก็ได้
ไอ้รถมาหน้าผม
อันไหนอะ
ไปทางถนน
ไปมาทาง
เหมือนขี่ไปทางมึงอ่ะเออ
คือตะขบเลยเหลือเก็บไว้ได้เลย
จอดปะจอดปะแม็กดูให้หน่อย
ไม่
ไล่ไปก็ได้นะเว้ย
ไปทางไหนไปไหน ไปยาวด้วยวะ
ขึ้นไปทางโกดังนะ
ก็ดังพี่เหรอ
ใช่ อุ้ยแม่
มันยิงมาจากไหนอ่ะ
ไม่ขึ้นนะไอ้เหี้ย
ไม่กูปะเนี่ย
บ้านรถร้อยอ่ะ
อ้าวไอ้เหี้ยแล้วมันจอดรถร้อยกูมาตรงนี้ทำเหี้ยอะไรอ่ะ
ใช่ใช่แต่กูรอด ความยาว
มาหาพี่วะ
ขี่ไปแล้วมันเออมันขี่ไปข้างบน
ออกซ้ายเนินต่ำไป
ยิงนัดเดียวหนีเลยสัตว์
มันขึ้นไปแล้ว
มีคนขับมาบ้านกูวะ แบบ
เออ
ขับมาขวาไปละ
ระวังไอ้เพชร
ไปทางขวา
ไอตัวยิงมึงมันคือรถดาวไอ้นั่นเว้ยรถดอม
พี่บอกพี่ออกมาแทนโกดังพี่แล้วว่าปล่อยเขาไปเถอะ
กำลัง
กำลังไปรวม
เขาออกซ้ายไปแล้วเว้ยออกซ้ายไปตามถนนเลข3
โอเค เฮียกูจะหลุด จอดเอากันงี้เพชรใหญ่อย่างยานวะ
อ่า
เอามาแบ่งเลย
นี่โมสองเดี๋ยวบ้างปะ
อย่างเดียว หกสองเหรอ เดี๋ยวดูให้ มีรถมานะ
คูณสี่ตรงนี้
ได้คนไกลละขาดแค่หมวก อันเดียวครบละ
รถทางนบเลย
ไอ้แม็กอะคูณสี่
มีแล้วคูณสี่
ขวามือนบเลย
ออกสองก็มี
ขับตามหลังมา
เรียบอยู่ไหนวะ
จะขับออกซ้ายไปบ้านนะ
ความเฉยกูจะหลุด
ขึ้นมาโซนเลข3ไว้คนหนึ่งได้ปะ
เดี๋ยวขึ้นให้
ไอ้สองก่อนดิกูหาท้าย M4
เดี๋ยวดู
ระแวงหลังนี่
ไม่มีหรอก
ดูไอ้นี่ให้กูด้วยเขาเรียกว่าอะไรวะ ปักปืน ปืน
เราไปแตะเลข3แล้วส่องในวงได้ปะ
ได้ได้
ถ้าบ้านพวกนี้มันว่าเราก็ไปแปะไว้ก่อนว่าคนได้
รถมาแม็ก
ได้ยินละ กี่โมง
ทีมไปทีมขี่ไปไล่ทางพี่นพ
เห็นแล้วแล้ว ใต้เหลืองนก
ไปคันละเอาคันสองไหมเอาคันสอง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อาคารสองนะ
เดี๋ยวขับผ่านโกดังนะ
นกแปะสูงเลยแปะสูงไป
ขี่ลงล่าง
เราดูได้อยู่เลย
สัตว์
มีรถตู้คันท้าย
เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านแล้วพี่นพระวัง
เข้าบ้านนี้นะเข้าบ้านนี้นะ
ได้ยินแล้ว
สองคัน มีรถตู้ไปคัน
ขึ้นมาบ้านดูให้ด้วยนะ
เออประตูเรายิงได้เว้ยแม็กมันช้า
มันไหลข้างล่างเว้ย
มันแตกเงียบ
มันเจาะเอ้ยไม่เจาะนี่หว่ามันเก็บ airdrop อยู่นี่
ใครรถตู้อะนะ
ดูไว้อย่าให้มันขึ้นมาป่าเลยนบเลยเว้ย
เฮ้ยขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว airdrop แม็กรถมันจอดนี่
มองไม่เห็นตรงวะ
ชิบหายแล้ว
ตรงนี้อีกตีหนึ่งไกลๆ
รถติดว่ะ
ไม่ถอยปะ
วิ่งวิ่ง
ไกลเลย
ไกลไกลนบไม่ใช่ตรงนั้น
โอเค
ไม่นี่ใกล้นี่ตรงนี้
มาร์คสี่เงียบไม่มีใคร
บางหนึ่ง
เดี๋ยวรอเดี๋ยวไปเติมนบ
เฮ้ยออกขวาตัวหนึ่งวิ่งโล่งๆเลย
เฮ้ย
ว่ากูหลบเลยนะเว้ยเนี่ย
ไอ้โอ้มึงไปออกไปทำไมข้างนอกล่ะ
ผมค้างกลับเข้าไปดีกว่าวะ
ตรงนี้ตัวหนึ่งโล่งๆเลยเห็นปะ
แป๊บนึงวิ่งมาดูอยู่
ตัวนี้ขอได้นะเห็นปะข้างโล่งกันหมดเลย
โดนตัวไหนเคาะวะเนี่ยไอ้เหี้ย
เอาดิเอาดินิ่งขนาดนี้
สวย
ยิงเลยก็ได้นะเว้ยช็อตเนี้ยไม่ต้องรอนะ
มันโล่งมากไงก็ตายไม่ต้องรีบก็ได้
ในบ้านเขามา
รอดรอด
บ้านนี้ยังมีไม่มีคนนะมาร์คสี่อ่ะเงียบ
มันยิงอย่างนี้มันยิงจาก
หรือเปล่าวะ
ตรงนี้ตรงนี้มังหนึ่งมังหนึ่งหันกลับให้หน่อยดิเผื่อมันจะชาร์จ
ดูฮะ ยังจอดอยู่ยังไม่ขยับ
อยู่ห้องน้ำอยู่ห้องน้ำห้องน้ำไม้ มาร์คสี่เหรอ มาร์คสี่ไกลเหรอใกล้ๆอ่ะเราต้องดูใกล้ก่อนเว้ยมันผ่านไปไม่ได้นะเว้ย
เห็นแล้วเห็นแล้ว มีมาร์คสี่มี
ตรงนี้ตีหนึ่งนะเมื่อกี้มันบวกกันมังหนึ่ง
ต้องไปด้วยกันวะนบ ขอเพื่อเดทหนึ่ง
มาร์คสามเหรอ
ขอเพื่อเดทหนึ่งนะ
มาร์คสามไม่เห็นนะ นะ
วงอาจจะบีบเข้าร้อนวะ ถ้าแบบถ้าวงนี้แม่งไม่ออกสายอะ
เออ
มันบนแต่ตรงนี้มีคนละมีละบนแต่ตรงกลางหนนอะ มาร์คสี่มีละ ตัดยางกูปะเนี่ย
เอาแม็กดำปะนบ
เกาะใหม่ปะ
มีละมีละครบหมดละ
เฮ้ยเหี้ยตกใจสัส
เราถอยกลับที่เดิมหมดวะเฮ้ยวงไปวะ เรามูฟซ้ายซ้ายไอ้นี่ได้เว้ยขึ้นมาได้ปะ
อ่าขับเลย
ได้ได้
มูฟซ้ายซ้ายลอสได้
ซ้ายยิงป่ะเมื่อกี้หรือว่าอะไรวะ เดี๋ยวมันซ้ายยิงเลย
ตามเลยนะ
เอาไปเลย
รถซ้ายปะกระบะ
ใช่ปะใช่รถซ้ายปะ
ใช่ขับไปแล้วขับไปแล้วใช่ขับนำเราไปแล้ว
ข้างหน้าหรือข้างหลังวะ
ขับขวามือเนี่ย อาจจะข้างหลังเขาอ่ะ เนี่ยขึ้นเขาได้เห็นป่ะไฮไลท์ ห้องน้ำนี้เลยจอดแล้ว
อะไรละ
ข้างบนอะ
ไม้หน่อยไม้หน่อยผมตามหลังผมไม่รู้ห้องน้ำไหน
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มาสี่จอดอยู่ตรงมาสี่คันหนึ่ง
มันจะขึ้นไปข้างบนไฮกราวเหมือนเราเว้ย
สองคันแล้วเออมันอยู่ตรงนี้
มาเซตได้นะเว้ยตรงเรา เดี๋ยวส่งชิดให้เดี๋ยวรอวงก่อน กี่คันนะนบเสียงรถแม่งดังว่ะ
โอ้
ดูขวาให้ขวาไม่เห็นใคร
เดี๋ยวชิดให้ก่อนโฮรอแถวบ้านก่อนเว้ย ดักถนนไปก่อนก็ได้ดักลายที่เรามา
ดักอยู่
เธอคนเดียวระวังนะระวังในเมืองอ่ะไม่ใช่หรอก
แต่เมื่อกี้เหมือนได้ยินมันขยับรถละ
ไม่รู้อะ
ตรงนี้มีรถคว่ำ
ถ้ากะว่าหลัง วงถึงสักประมาณเนี้ยขับรถมาเลยนะมาแปะเขาอะ ถ้ามันออกมาปาดเดี๋ยวยิงให้ แปะใกล้ๆเนี่ยแปะข้างหน้า
ขับขึ้นไปเลยใช่ปะลานนี้นะ
รถร้อยตรงนี้ยังอยู่เลย
ใช่ใช่
มาซ้ายมาซ้าย
มอไซค์เออ
ขึ้นเขา
ว่าย
นบ
ดับเครื่องดับเครื่อง
ผมไปดูให้ไปอยู่ให้เลยได้นะไอห้องน้ำอะ
ดับเครื่อง เออนบมาแปะเพิ่มอีกคนหนึ่งได้ปะ
ได้ได้
ผมไปห้องน้ำนะ
เพชรเลย
ระวัง มันมีตี้ที่มาก่อนไม่รู้ว่ามันอยู่หรือเปล่า
เล็งให้ได้เว้ยห้องน้ำอ่ะ ตอนนี้เงียบ
เราต้องรอวงอีกหน่อยเว้ยรออีกหน่อย
ระวังในเมืองอ่ะ เปิดเมืองมาก
มันเงียบอะตอนเนี้ย
มอไซค์สตาร์ทแล้ว
เนี่ย เอฟเบิลเฉย
ขี่ลงไปข้างล่างกับมอไซค์อะ
ขึ้นไปเลยได้นมขึ้นไปเลย
ดูเกาะแบบ
ไอชิดตรงนี้คนหนึ่งได้ปะมาร์คหนึ่งอะชิดดูไว้ก่อน
ซ้ายซ้ายบักกี้มีขับอยู่ซ้ายมือ
จอดไม่จอดขี่ลงไปแล้ว
ปาดได้นะ
ลงไปลงไปละ
ไม่รถ
รถดอมด้วย
ทำแม็กวะ
เราโดนลงไปรับปะ
อ๋อ
ดอมเนี่ยน่าจะเอาได้นะ ความดอมความ
วิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่
ล็อกโซนกูวะ
น้องโสดปะ
ไม่ใช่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 คนละตัวตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้จอดจอดมั้งหนึ่ง ยิงล้อแม่งไม่ได้วะ
เดี๋ยวเล่นขวาให้ยิงไปได้ปะ
รถขวายิงรถขวายิง
บ้านขวามีไม่ได้ มันวิ่งมันวิ่งมันเดินมันเดินมันเดินขึ้นมาทางเราอะ
อันนี้บ้านเนาะ
ข้างหน้าโดนยิงกันเอง
อันนี้เป็นร้านเข้ามาด้วย
เออสวยแล้ว
โอ้มันเอารถออกแล้วมันเอารถออกแล้ว
ไกลเลยไฮไลท์ เจ็บนะ
กูดูในเมืองให้
รัดได้ปะล็อกอยู่
รัดมารัดมา
สวยสวยสวย
เฮ้ยยิงฟรียิงฟรีข้างล่าง
ซ้ายออก
หัวแตกหัวแตก
ตกรถใช่ปะเพชรที่หัวแตกอะ
ใช่ใช่ใช่จอดรถ
เฮ้ยเอารถมาเซ็ตหน่อยเราต้องไปลงไปเล่นข้างล่างวะ
เปลี่ยนเกาะแบบ
โซนนี้มันยังว่างอยู่ปะวะ
มองไม่ได้ต้องไปดูเลยอะ
ทิ้งไว้ข้างบน ข้างบนเล่นได้ป่าวะแถวนี้ ยืนมองข่าวไว้เพื่อน
รถมันอยู่ข้างหลังคันหนึ่งอะดอมอะ
เออเนี่ยกำลังไปเอา
ใครโดนยิงอะไรขนาดนั้นวะเกาะ3เหลือ6
แม็กเนี่ย
สโมกหรือเปล่าวะไกลๆ
เฮ้ยตึกนี้เหมือนยังไม่เปิดเลยนะเว้ยมาร์ค3ขับไปก่อนได้ปะขับไปเลยเดี๋ยวดูให้เดี๋ยวเดินไป
ไปถึงตึกแล้วใช่ปะ
ใช่ตึกอิฐอะยังไม่เห็นเลย
เออไปสุดเลยเหรอ
อุ้ย
ไม่เห็นโผล่ไม่เห็นใครโผล่มาตามเสียงรถเลยนะ
ช้านะ
ไป
ไม่น่ามีแล้วเอาได้ออกมาแล้วเลย
เงียบเงียบเงียบ
ชอบเล่นเมืองเฮียนี่แหลกชิบหาย
วงจบเมืองยิ่งหนัก นัวสโมกกันท้ายวง
เออเออ80อะตอนนี้90ไม่แต่แหลก
เกาะใหม่มาเกาะสองอะ
เนี่ยเหลือลง
เจอเกาะสองบอกด้วย
โอเคข้างบนมีข้างบนมี
ไม่เอา
ยาเหลือหนึ่งข้างบนก่อสองตัวเลย
AL น็อกอีกหนึ่งครับ
บนทางขวานี่มีแล้วนะ
AL ตายอีกหนึ่งครับ
บนตรงมาสี่มีแล้วนะ
ครับ
หาข่าวเลยครับ
นึกว่าตูดคน
มีชิคแพดให้นะใครเอาปะ
ไม่เอา
ไม่เล่นไอ้ตาไอ้มินิอันนี้
โอ้โห
อย่าอันเดียวเองวะ พอวะ
ตรงนี้โล่งตรงนี้โล่งอ่ะไม่เห็นเลย
ตรงไหน
หัวแตกเลยแน่
mark หนึ่งก็โล่งนะเมื่อกี้ผมส่องไปแล้วลองส่องหน่อยบนตึกอ่ะ
เฮ้ย
มีรถมาตรงนี้
แป๊บนึงนะมีรถกำลังไป
รถมา
อิดเนี้ยไม่มีใครเลย
เฮ้ยเราลงไปที่ข้างล่างดีกว่าปะ
มีรถมา mark หนึ่ง
ไปดิ
เนี่ยได้เลยเอ้ยมีขวามีขวามี
โกดังซ้ายไม่มีเลยเว้ย เนี่ยตอนเนี้ยไม่เห็นนะ
มาสี่อะนะ
ใช่ mark สี่มีตัวนึงเห็นเห็นเลย
มีใช่ป่ะ ไปเห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ซ้ายอ่ะ
ซ้ายก็ mark หนึ่งมี
ซ้ายไม่มีป่ะ
ทำไมเฮ้ยไม่เห็นตัวเดียวเองวะ
mark หนึ่ง
ตรงเนี้ยมีป่ะมาสี่อ่ะไม่มีนะ
เสื้อขาว
จะไปยากปะ mark หนึ่งมีอ่ะ
เราตีตรงนี้ดีกว่าเลขสองมันมีปะวะ ถ้าเลขสองมีเราโดนแจมยับ
เลขสอง ไม่ชัวร์แต่โกดังขวามันต้องเข้าอ่ะ โกดังขวาเต็มที่เลย
เออ
เนี่ยเอ้ยโกดังขวาไปโกดังล่างเหรอวะ
ผมเห็นตัวเดียวแบบตัวเดียวจ๋าๆเลยเว้ยตอนเนี้ย
มันไปแทงล่างแทน
เอ้ยไม่โกดังล่างนะเว้ยโกดังขวา
มันจะขับไปทิ่มเรา
โกดังไกลอ่ะ
มีปะมันมีปะ
โกดังเนี้ยมันไปโกดังเนี้ย
มันไปโกดังล่างมาสองเออ
ไม่รู้ ไอ้มาร์คสี่อ่ะไม่รู้เว้ย
แต่สี่อ่ะไม่ชัวร์เว้ย
เออ
เราต้องเอาแล้วเว้ยเอาเลยเลขสามอ่ะ
ถ้ามาร์คสี่ได้นะเว้ย
เราเอาเลขสามดีกว่า
โอเค
จบทีเดียวจบ เห็นตัวเดียวเว้ยกระบอกเดียว SLR ปั๊มยาน้ำเลย เนี่ยขับข้างหน้าออกซ้ายลงได้เลย
ขับเลย โอเคมาฮะ
ขี่เลยพี่ขี่เลย
เรา เอาคันนี้จะปล่อยเหรอ
ไปด้วยกันเลย
เอาไปให้หมดเดี๋ยว
คันหน้า
ไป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 
ไปได้ก็เอาให้หมดเลย ทิ้งหลังล็อกคนหนึ่งก็ได้นะหรือว่าล็อกไม่ได้ดีกว่า
ทันละ
มันมีรถ
ไปเลยไปเลย
ไป
ลอง mark หนึ่งยิงนะ
ตายวิ่งโล่งๆนะ
สองตัวแล้วสองตัวแล้ว
เออเอา
เห็นแล้วเห็นแล้วเอาบ้านก่อน
สองตัวแล้ว ระวัง
เปิด มาระเบิดมาระเบิดมาระเบิด หลัง มี
option option
คุยกันหน่อยจังหวะเข้า
เนี่ยได้
ระวัง
ถ้าเข้ามา option ได้นะเว้ย
ไกลครับมา
โกดังไกลอีกที่หนึ่งเพิ่งมาเทียมเพิ่งมาเทียมอีกที่หนึ่ง
เดี๋ยวไปหลังโกดัง
โอเค
เอาชิดได้ชิดได้รอหลัง
เราออกไปเล่นข้างนอกได้ปะเราออกไปเล่นข้างนอกได้ปะ
ได้นะ
ข้างนอกตรงนี้ได้นะหลุมนี้ได้นะ
ใช่ข้างนอกเล่นได้นะเว้ย
เออมันจะออกมาทำเรานะเนี่ย
ทิ้งชิดโกดังไว้คนหนึ่งได้ปะ
ติดตรงกู กูติดตรงนี้ไว้ให้นะ
เออ
ชี้ไว้ชี้ไว้
หลุมนี้ก็ยังได้อยู่
สวย
ไม่ชิดโกดังเลยได้ปะไอ้แม็กตรงโกดังเลยดีกว่า
เว้ย
เออ
เล่นตรงโกดังเลยเพื่อนได้ช่วยได้
เอ้ยมันตีกัน
มันน็อกมันน็อกมันน็อกรอฟีดรอฟีดได้เฮ้ยรถเต็มเลยว่ะหน้ากู
มันโดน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  แจมนะ
ข้างบนที่เก่าเรามา
โอเคมันต้องออกมันต้องออก
เฮ้ยตรงนี้หลุมนี้สวยกว่าป่ะ
กูปิดมึงระวังข้างบน
หลุมนี้ได้หลุมพี่ได้หลุมพี่ได้
เฮ้ยมันมีกระบะอยู่สองคันตรงนี้ด้วยมาหลุมนี้เลย
หลุมพี่ได้หลุมพี่ได้ มีรถให้เราด้วยเออ
ไอเพชรระวังนะ
เออ
หลุมนี้สวยเลย
กดไก่อย่าเพิ่งตีมันก็ได้เรา
ไอแม็กน็อกไม่ได้เว้ย
เล่นได้เล่นไปก่อน ระวังระวังนบ
ไม่ต้องกลับไปเล่นที่เดิมว่ะเพื่อช่วยแม็กว่ะ
คนหนึ่งวะ
มันอยู่ข้างหูกูเลยเว้ยตอนเนี้ย
เพชรกลับได้คนเดิมมาคนหนึ่ง ซ้ายสุด ถ้าไม่ออกมายิงฟรีเลยนะ
มึงระวังที่เก่าเราแค่นั้นพอ
ที่เก่าออกแล้วมันต้องออกสักที่อ่ะ วงบีบ
ไปแล้วผมเล่นแล้ว
หน้าทีมกำลังข้างล่างมันอะหน้าทีมเนี้ย
พี่ช่วยได้ไหมสวยเลยอ่ะ
รู้เรื่องรู้เรื่อง
ตัวยังตัวเรา
หัวแตกมันหัวแตก
มันเล่นได้ไว้ข้างล่างไม่ต้องไปโฟกัสมันเลย โฟกัสแค่โกดังอย่างเดียวเลยข้างหน้า
มันอยู่ในห้องข้างหูกูอะนึกออกปะมึงดูกูนะ
มันจะเดิน เออ
เข้าใจเข้าใจ
รู้แล้ว
เข้าไปอยู่ขวาใกล้อะนะใช่ปะ
แล้วคือมันได้ยินเสียงกูเรียบร้อย
มาร์คสองมีคนไหมวะ
mark สามมันมีใช่ปะเอ้ย mark สอง mark สองก็ต้องออก
ก็ไอ้เหี้ยข้างบนที่เก่าเราอะน่าจะไปเล่น
เออ mark สองต้องออกนะ จริงพี่มาเล่นหลังกับผมได้นะเผื่อแม่งเดินเนียนมาเนี่ยมันตีกันเว้ยมันจะตีกันนะ
มาร์คสองมันเล่นตรงนี้ได้นะ
มาเล่นกับผมคนนึงดิ
พี่คุมมันได้หมดเลยไปเดินซ้ายอ่ะ
โอเคโอเค
ตรงนี้นะครับมันดีกว่า
โกดังข้างล่างแม่ง
รวม
น้องอีกตัว
ไอ้เหี้ยนี่น็อกสอง
ตายน็อก
ไอ้เหี้ยเนี่ย
แล้วไอ้เหี้ยนี่น็อกอีกรอบ
เออ ข้างบนตรงนั้น
นบระวังโดนแง้มจากทางนี้แล้วเว้ยเผื่อมันโกดังมันชิดได้มันชิดมา
ไม่มันโอเคเข้าใจ
รอ timing ก่อนก็ได้เว้ย
แต่ก็ต้องอยู่ตรงนี้อ่ะต้องคอยช่วยเพชร
ดู feed ดูอะไรไปก่อน
ทนได้อยู่นะสบาย หลุมนี้แอบได้วะ
มาอยู่นี่สองตัว
ไม่ได้
แม็
ฮะ
กมาเล่นถังขยะฟ้าหน่อยดิ ถังขยะฟ้าที่มึงยืนตอนแรกอะ
ระวังโดนฟรีนะเว้ย
แล้ว ได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ข้างในจะยิงกู
ไป
พอ
ได้ยินกี่ตัวแม็กพี่ว่ามันไม่เยอะนะเว้ยโกดังอ่ะ
สอง
เอาวะเห็นซ้ำได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้
แม็กมาชิดรถที่เราไปทิมแล้วรถที่เราจอดอ่ะ
มันมาชิดใช่ไหม
mark สาม mark สาม mark สาม
เออมันชิดตัวนึง
ไม่
ช่วยได้
ถอยมาให้มัน
กูดู
ตีโกดังดีกว่ามันไม่ตีเราอยู่แล้วเว้ยมันต้องตีโกดัง
มันชิดโกดังแล้ว ไม่มี smoke ว่ะปา smoke ให้แม็กหน่อยผมชุบเอง
เออ
กูน็อกสองกูน็อกสองเล่นก่อนเล่นก่อน
ไป
เอาไปแล้ว
ปลาสองลูกปลาสองลูก
โอ้ยเย็ดแม่ ไม่ถ้ามึงไม่ได้มึงก็ต้องไม่ต้องฝืนเว้ยแม็กกลับไปแล้วตอนแรกแล้วมึงวิ่งกลับไปอีกรอบนึง
แพ้ข้ามกับหลุมได้ปะไม่ได้
ร
จริงๆมันจริง
อเป็นหลุมพอดีพี่
รอดรอดรอดไอ้เพชรรอด
อะไร
รอไปขายไปเรื่อยรอ ล็อกมันจะให้ออกอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ปะ
กำลังซ้าย มันขึ้นมัน
เนี่ย มันต้องทำโกดังเว้ยไอ้เพชรมันไม่ได้ทำเราเว้ย
ไม่มันไม่ทำเราไงผมจะช่วยแม็กไงเมื่อกี้ ไม่ได้ให้จะเอาผมแค่ให้ล็อกเว้ย แม็กมันวิ่งไปปาดไง
หมดแล้วแอนตี้ที่ยิงเองอะหมดแล้ว
กลางวงเลย
ไม่ได้ยินตัวเดียววะ
ไม่รู้มันตีมันไม่เกี่ยวมันตีมันเสียเท่าไหร่อะจำชื่อไม่ได้
จำแต่ที่มาอยู่มาร์คสามอ่ะมันหมด แล้วตีในโกดังเสียหนึ่งทำได้แค่เนี้ย สองตัวแล้ววะ
ลองตัวไกลเห็นปะ เติม
ไอตัวอักตายเลยเหรอ
ตายเลย
อยากปิดที่โกดังไว้เนี่ย นี่เหลือคนเดียวแล้ว โอ้ยเฮียนี่ ไม่ยอมไปวะ มันเป็นตี้มาร์คสามปะวะแล้วมันเป็นแรงมาแจมอ่ะใช่ปะน่าจะใช่
ใช่ ใช่
พี่ฆ่าโกดังได้อยู่ยาวจัดเลยเนี่ย ที่ใหม่เนี่ยหวะ ขวาไม่ต้องขึ้นมายิงกูแน่ สามตัว คุณตี้กับที่แอบข้างบนปะวะ มาเลย แหม